ห่อหมกไก่ไม่ได้ห่อ วันนี้พาชาวมนุษย์ติดบ้านมาทำห่อหมกไก่ใบยอกัน แม่บอกไม่ต้องห่อด้วยใบตองหรอกเสียเวลา นึ่งด้วยพิมพ์ขนมปังนี่แหละ แล้วก็ใช้หัวกะทิที่เหลือจากการทำบวดฟักทองวันก่อน ใส่กระชายโขลกเข้าไป แล้วก็ใส่พริกแกงก้อนโตไป คนให้เข้ากันแล้วก็ใส่เนื้อไก่ทั้งหมดไปจ้า เพิ่มเติมความนัวด้วยไข่ไก่สองฟอง เนื้อไก่ทั้งหมดนั่นคือโลนึงนั้นอะเยอะจริง ไอ้ที่ขาดไม่ได้ก็คือใบมะกรูดข้างบ้าน คนๆให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ให้เวลาคนนิดนึงนะ พอคนเข้าที่แล้วอะให้เอาพิมพ์ขนมปังไปจัดเรียงกันในซึ้ง บอกก่อนเลยว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกของการนึ่งที่นี่ เรียงออกมาได้พอดีเป๊ะ จากนั้นก็บรรจงหยุมใบยอ ใส่เข้าไปในพิมพ์ แล้วก็ราดด้วยน้ำกะทิให้ชุ่ม แม่บอกว่าราดกะทิเพราะไม่อยากให้มันติดพิมพ์เยอะเกินไป เอาจริงๆเราถาม เอ ไอ มาประโยชน์ของใบยอมานี่ก็ท่วมท้นเหมือนกันนะ เพราะอุดมไปด้วยวิตามิน เอ ช่วยบำรุงสายตา แล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย และมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงซะด้วย และในเนื้อไก่ก็มีโปรตีนสูง กินไปเลยจ้ะจุกๆโลนึง ช่วยเสริมสร้างและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ นอกจากนี้ในเครื่องแกงห่อหมกนั้น มีข่าตะไคร้กระชายและก็กะทิ มีส่วนช่วยขับลมและบรรเทาอาการท้องอืด ช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบย่อยอาหาร ใดๆแล้วคนป่วยเป็นโรคไตและสตรีมีครรภ์ให้นมบุตร ต้องระวังการกินใบยอนะ ไปถามหมอดูก่อนเด้อ คนปกติอย่างเราก็กินกินเข้าไปค่ะ ของดีทั้งนั้น เอาพอตักส่วนผสมทั้งหมดใส่ในพิมพ์แล้วก็เอาน้ำกะทิผสมกับใบมะกรูดใส่เข้าไป ราดหน้าเพื่อความสวยงามและเจ้มจน นึ่งประมาณ สามสิบ นาทีก็ทานได้เลยจ้ะ เป็นเมนูที่ทานกับข้าวร้อนๆไม่เคยเบื่อเลย ใดๆแล้วขอบคุณมากเลยนะที่ดูมาจนถึงจุดนี้ ฝากกดติดตามด้วยนะ สัญญาว่าเมนูหน้าจะให้รอไม่นาน และต้องขอโทษสำหรับคนที่กำลังหิวนะ ขออนุญาตกินอวดก่อนหนึ่งกลุ่ม ส่วนวันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย